สวัสดีครับมาพบกับผม Elliott Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตนะครับ ตัวที่แล้วที่ได้บอกไปนะครับก็คือ OKB นะครับกราฟ แบบไหนสายเทคนิคชอบนะครับ ใช้ Elliott Wave สืบคลื่นมันต้องสืบแบบนี้อะไรอย่างนี้ นะครับวันนี้วันนั้นที่ผมได้อัปเดตคลิปไปนะครับกราฟสวยบอกต่อผมบอกว่าถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งย่อ A B C เป็นสองในรูปแบบของการเป็น Common Flat นะครับ ตรงนี้จบในรูปแบบของการเป็น Weak B นะ Weak B นี่คือ rebound นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แต่ต้องไม่เกินระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ of Fibo retracement ของโครงสร้างก่อนหน้านั่นก็คือ wave A นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้สามารถจบในรูปแบบ C failure ได้ แล้วก็ใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูคลิปนี้เอาแล้วกันเนาะ วันนี้ที่จะมาอัปเดตก็คือราคามันเนี่ยพุ่งไปประมาณ สิบเก้า เหรียญเลยนะครับ จากวันนั้นที่อัพให้ว่า เป็นเหรียญน้ำดีหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้เพราะว่ากราฟสวยนะครับ ก็เลยบอกว่านี่กราฟกราฟสวยบอกต่อนะครับ ใส่ชื่อชื่อคลิปไว้นะก็วันนี้จะมาทำการอัปเดตให้เนื่องจากว่าก็เป็นไปตามคาดนะครับ กราฟก็ได้ทำการ break channel ออกไปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไต่ระดับขึ้นไปถึง peak สุดนะฮะอยู่ที่ สิบเก้า เหรียญนะครับ เก้าจุดหกเก้าศูนย์ นะครับ ดอลลาร์นะ ตอนนี้เราจะไม่นับ wave ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ต้องนับแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เราไม่จำเป็นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น A B C นะครับ รู้แค่ว่าเป็นในรูปแบบของการเป็น อ่า double failure นะครับ ตรงนี้เป็น double failure double failure คืออะไรก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ก็คือขา C ไม่จำเป็นต้องลงไปจนทำ new low ต่ำกว่า A นั่นนะครับง่ายๆเนาะตรงนี้นะ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว W ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่า double bottom นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดอยู่ข้างบนเป็นตัว M เขาจะเรียกว่า double top นะครับ ตรงนี้นะ สมมติขึ้นวิ่งมาหนึ่งสองสามนะครับ ย่อ A ขึ้นไปอย่างเงี้ย จริงๆแล้วไม่ใช่ขึ้น B ที่จะลง C แต่มันลงหลุดมาตรงนี้เป็น A แล้ว B แล้วลง C ตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า double top นะครับ เป็นห้า failure นะครับ ในฝั่งของขาลงก็เหมือนกัน ถ้าเป็น A B C C ทุกครั้งจริงๆ มันจะต้องในบริบทของ C zigzag เนี่ยมันจะต้องทำ new low ต่ำกว่า wave A เสมอถูกไหม แต่ว่าในกรณีของการเป็น weak B เนี่ยคือระดับ scale degree ของ B มันปรับลึกแต่ก็ยังตื้นอยู่นะครับ เป็นมุมมองที่สามารถคาบเกี่ยวระหว่าง C zigzag ได้ แต่ มันก็สามารถทำให้เกิด C failure ได้ก็คือเป็น ไม่จำเป็นต้องมี new low ไง ตรงนี้เป็น zigzag ถ้าเกิดเป็น flat มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นขึ้นต่อไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ โครงสร้างก่อนหน้าก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือเปล่าแล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น A B C ประมาณนั้นนะ คร่าวๆ ดังนั้นนะครับตอนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูอะไร ผมจะมาอัปเดตให้เฉพาะโครงสร้างคลื่นภายในของขาที่ break channel ออกไปตรงนี้นะ แล้วเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าสวยมากนะครับ บอกว่าสวยตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแหละ แต่ก็แล้วแต่ตัวว่าช่องเรายังไม่มีคนดูเยอะก็ ก็ตกรถหรือว่าไม่มีของกันก็แล้วแต่แล้วใครที่ติดตามหรือได้ใส่ไม้ติดไม้ติดมือไปก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียมาก็ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปที่แล้วก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าให้เราตามในมุมมองของการอาจจะ break channel ออกไป ตรงนี้ไม่ต้องไปดูเส้นบนแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอย่อตัวหนังสือแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อจริงๆไม่ได้อยากจะแปะขายของนะ เพราะว่าแปะมันจำเป็นต้องแปะเพราะว่า เบื่อไอ้พวกดูดคลิปนะครับ มันน่าเบื่อนะครับ โอเคนะ สำหรับตรงนี้นะครับ มุมมองล่าสุดนะครับสำหรับของ OKB ตรงนี้เนี่ย ที่บอกว่ากราฟสวยเราเราเราลืมมุมมองนี้ไปก่อนเลยนะ มุมมองที่ break channel ตรงนี้นะครับนะ เพราะว่ามัน break ออกไปแล้วเรียบร้อยนะ ไม่จำเป็นต้องไปไปสืบอะไรต่อ ที่จะมาบอกวันนี้ที่จะมาสืบให้ดูคือจะมาสืบเฉพาะโครงสร้างคลื่นตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าตอนนี้เป็น up wave นะครับ up wave ตรงนี้ที่ผมได้บอกไปตรงนี้เป็น wave หนึ่งแน่นอนนะครับ ตรงนี้จะมาเป็น A B C ในรูปแบบของการเป็น flat นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้กำลังขึ้น wave สาม เอ็กซ์ นะครับ ในรูปแบบของการเป็น สาม เอ็กซ์ เนี่ย ส่วนใหญ่คนน่ะจะไปเข้าใจผิดๆก็คือไปคาดหวังว่า จะต้องเจอที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขายของทิ้งนะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วมันจะมีในรูปแบบ สาม เนี่ย X เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันนะ มันมี สาม เอ็กซ์ จบไว สาม เอ็กซ์ แข็งแกร่ง แล้วก็มี สาม เอ็กซ์ Super นะครับ ในรูปแบบของการเป็น สาม เอ็กซ์ เนี่ย แต่หลายๆคนก็จะไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต้อง take นะครับ take take over นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ take เราอาจจะขายหมูลูกช้าจ่ายรอบวงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าคนที่เนี้ยบกว่านั้นหรือเก่งกว่านั้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นผมนะ คนที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขายกันซีซัวนะครับ เขาจะรอครับ รอนี่หมายถึงว่าอะไร เขาจะดูโครงสร้างคลื่นภายในนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ย มันก็แตะ หนึ่งหกหนึ่งแปด แต่ว่ามัน skip Fib ไปเลยเห็นไหมครับ skip Fib ก็คือ skip Fibo นะครับ วิ่งข้ามไปเลยโดยที่ไม่หยุดนะครับ แล้วก็ถึง หนึ่งหกหนึ่งแปด แล้วจริงๆแล้วต้องลงแล้วไม่ใช่เหรอ สาม สี่ ห้า ไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ย หนึ่ง สอง สาม ย่อสี่ขึ้นห้า ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ Poly Impulse สิบห้า segment ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราเข้าใจโครงโครงสร้างคลื่นภายในนะครับ จริงๆไอ้ Fibo ตรงนี้มันเป็นแค่กฎขั้นต่ำเฉยๆเพื่อที่จะมาวัดว่า สาม เอ็กซ์ นั้นนี้จะเป็นอะไรนะครับ จะเป็น สาม เอ็กซ์ จบไว สาม เอ็กซ์ แข็งแกร่งหรือ สาม เอ็กซ์ Super แค่นั้นแหละถ้าเกิดเราจะ Super เราจะไม่จำเป็นต้องไปเห็นขอบเขตสุดท้าย Fibo จะไม่ต้องใช้ต่อไป มันจะวิ่งไปได้ของมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆของมันได้ไม่มีที่จบนะครับ ไม่มีที่สุดสิ้นสุดประมาณนั้น แต่เราไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงมัน ตอนนี้นะครับสิ่งที่อยากจะบอกภายในคือว่าถ้าเกิดว่าเราไปตามเฉพาะเราจะเล่น สาม เอ็กซ์ แล้ว Fibo เนี่ยมัน skip Fib ไปอย่างเงี้ยเราก็ขายหมูแล้ว ทีนี้เรามองเฮ้ยมันน่าขึ้นต่อไปอย่างเงี้ย แล้วเราขายไปแล้วเราทำยังไงดีเรามาไล่ราคาโซนเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายเสียของนะเห็นไหม แล้วก็จะมารู้สึกเสียดายภายหลังนะถ้าเราสืบคลื่นเป็นตั้งแต่แรกนะครับ เราเก่งในการสืบคลื่นไอ Fibo นี่มันก็เป็นแค่ตัวเลขที่เอามาวัดค่าเฉลี่ยเฉยแต่ถ้าเราเก่งในการสืบคลื่นเนี่ยเราต้องมาดูว่ามันเป็น poly impulsive ในห้า segment เนี่ย มันเหมาะสมไหมมันสมส่วนจริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็น A นะครับ B แล้วก็จบ C ตรงนี้เป็น wave สาม เอ็กซ์ แน่นอนนะครับ ใน wave สาม เอ็กซ์ ต่อให้มันมาถึง หกหนึ่งแปด แล้วแต่ถ้า loop ภายในเรานับได้แค่อะไร ตอนนี้เราเห็น A B C เป็นไปได้ไหมว่าตรงนี้เป็น X แล้วกำลังขึ้น A แล้วเดี๋ยวมี B มี C นะครับ นึกออกไหม มันจะต้องไปสืบ loop ภายในมากกว่าที่เราจะ มาหา เอา Fibo อย่างเดียวนะครับ ไปวัดนะครับ จริงๆ ถ้ามองตรงนี้แบบเอาใกล้ๆ มันจะเห็นหนึ่ง สอง สามนี้มันจะเป็นเหมือน A B C แล้ว loop ตรงนี้จริงๆแล้วเป็น X หรือเปล่า แต่ว่าถามว่า A กับ C สมส่วนไหมมันค่อนข้างที่จะไกลกันเกินไป ดังนั้นนะครับ ตัดมุมมองนี้ทิ้งไปก่อน แล้วมามองความสมส่วนของสอง loop นี้นะครับ A ตรงนี้เป็น A นะครับ ตรงนี้เป็น B และตรงนี้กำลังขึ้น C ตรงนี้กำลังปรับ X นะครับ X ไม่รู้หน้าตาจะเป็นยังไงให้ไปดูที่ B เพื่อนเขาก่อนนะครับ B ปรับอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ไหมว่า X ตรงนี้อาจจะปรับอีกสักหนึ่งอาทิตย์ ยึกยื้อยึกยื้อหรือไปก่อนเลยก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องมาอยู่ก็ได้ ถ้าตลาดมันเป็นเทรนมันรับรู้เทรนนะครับ มันจะวิ่งเร็วมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น A B C นะครับ X เดี๋ยวปรับขึ้นไปเป็น A นะครับ เดี๋ยวมี เอ่อ A B แล้วก็เดี๋ยวมีเอ่อ C ขาหนึ่งก็เป็นในรูปแบบของการเป็น double ได้ไหม นะครับ ไปอย่างนี้ อืม C นะครับ เป็น double อ่าเขาเรียกว่าฝั่งของ motive wave นะครับ เป็น double zigzag ขึ้นไปนะครับ เป็น สอง ชุดนะครับ เป็น direction นะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าใครวัด Fibo นะครับ extend base เมื่อกี้ที่วัดเป็น หนึ่ง A B C ออกมาเป็นแปดวัด หนึ่ง ย่อ สอง นะครับ เพื่อที่จะไปกิน สาม ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะครับ ขายหมูแล้วนะเนี่ย เอาจริงขายหมูแล้วนะ เออยังไม่ลงสี่ย่อห้าเลยครับ ยังไม่เห็นสี่ขึ้นห้าเลยเห็นไหม ยังไงก็ไปต่อประมาณนั้นนะครับ นอกจากว่า บี ที ซี จะหยาบมากคือหลุด new low ปังเลย ตัวนี้อาจจะ complete อะไรบางอย่าง ซึ่งจริงๆตัวมันไม่ได้อยากจะจบแต่สามารถอนุโลมให้ได้ไง นึกออกไหมครับ ดังนั้นในคนที่ขาย หนึ่งหกหนึ่งแปด นี่หมูแล้วนะเนี่ย เอาจริงถ้าเกิดต่อตรงนี้เป็น A B C ปรับ X เนี่ย X ที่ดีควรจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับตื้นกินเวลาน้อยก็คือปรับเอาง่ายๆดู B เพื่อนเขาก่อนหน้าปรับเท่าไหร่ครับ เห็นไหมสามสิบแปดจุดสองแต่ปุ๊บเด้งปั๊บออกเลยเห็นไหมง่ายมากเลยเห็นไหมไม่มีไม่มีความผิดเพี้ยนอะไรเลย ตรงนี้ X ของเขาก็เริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บขึ้นไปเห็นไหม เนี่ยย่อตื้นกินเวลาน้อยนะครับ ได้ได้สามแปดจุดสองเลยไหมได้ไส้นิดๆเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าแตะตรงนี้แล้วจะทำการเด้งออกไปเลยนะครับสำหรับชุดที่สองอ่า ตรงนี้ก็อาจจะเป็น A B C X A B C และจริงๆ ตรงที่เราใช้หนึ่งหกหนึ่งแปดตรงนี้มองว่าเป็น สาม เอ็กซ์ เนี่ยจริงๆ ยังไม่ใช่ สาม เอ็กซ์ ที่จริงอาจจะจบตรงนี้ หรืออาจจะย่อมาเป็น X แล้วมี A B C ขึ้นไปต่ออีกชุดหนึ่งก็ยังเป็นได้เห็นไหมครับ นี่คือบริบทที่ดีของการสืบคลื่นนะครับ และการให้น้ำหนักว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วตอนนี้เราอยู่ใน loop ของอะไรนะครับ หรือว่าเราเราจะเป็นใช้ Fibo retest วัดอย่างเดียว Fibo extend วัดอย่างเดียวอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับสายนับ wave จริงๆ ถ้าเป็นไปได้มันควรจะหัดสืบดีกรีคลื่นภายในให้ดีมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าตรงนี้จะจบสีได้เมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อฝั่งนี้ควรจะย่อลงมาอย่างน้อยนะครับ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ off segment ของตัวมันเอง อย่างนี้ ถึงจะพิจารณาว่าเฮ้ยจริงๆ แล้วไอ้ segment เนี่ยที่วิ่งขึ้นมาเนี่ยมันย่อตื้นตลอดไงมันย่อ สามแปดจุดสอง สามแปดจุดสอง แล้วอยู่ดีมันมาย่อปึ้งลงมา หกสิบจุดแปด อย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมีความเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าย่อลงมาเงี้ยไม่เป็น wave สี่ในรูปแบบของอะไรครับเพราะตรงนี้มันเป็นแฟลตแล้วตรงนี้ไม่เป็นซิกแซกก็เป็น triangle นะครับ กฎของการ alternation rule ตรงนี้เป็นซิกแซกข้างบนไม่เป็นแฟลตก็เป็น triangle เห็นไหม มันจะต้องมีการ alternation ก็คือกฎของการสลับ ถ้าหากว่าจะเป็น poly impulsive ห้า segment นึกออกป่ะครับ หรือทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่ A นะครับ นี่มุมมองสุดท้ายนะ B และตรงนี้คือเป็นเพียงแค่อะไรเป็น C ที่ดี of direction ชุดที่หนึ่ง เห็นไหมจริงๆ แล้วเจอ missing ไปสองชุดเจออะไรครับ เจอ A B C ปรับ X แล้วมี A B จบ C จริงๆ แล้วตรงนี้เป็นทั้งหมดเป็น A B C ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ยืดเยื้อต่อ loop นี้ไปกินเวลาสมส่วนกับ loop นี้ แล้วย่อตื้นกินเวลานานคล้ายๆกันเนี่ยขึ้นต่อครับ จริงๆ แล้วทั้งหมดชุดนี้ไม่ได้ตาม impulse สี่ห้า segment นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้ จะต้องไปตามการเป็น non direction ต่อออกไปเรื่อยๆอย่างนี้ ซึ่งกฎองศา angle degree ก็ถ้ามองในภาพใหญ่ตอนนี้ยังให้ตามน้ำหนักไปฝั่งของการเป็น poly ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมดูใน time frame week แล้วมัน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 ชัดเจนว่ามันมันมันได้องศาดีกรีอยู่ว่าเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม อยู่ ให้ตามมุมมอง poly impulsive ห้า segment ไปก่อน แต่ถ้าเกิดย่อตื้นกินเวลาน้อยและการปรับองศาเริ่มยืดเยื้อออกข้างไปเรื่อยเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมอัปเดตให้ ตอนนี้ดังนั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ได้ตามมาตั้งแต่ราคา สิบห้า ดอลตั้งแต่โซนนี้นะ แล้วมันก็ขึ้นมาตอนนี้ก็โอ้โหดีใจด้วยครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตามก็ไม่ต้องเสียใจฮะ ถ้าคิดจะไล่ราคาโซนนี้ต้อง คำนวณเงินกันดีๆครับ จริงๆ สาม เอ็กซ์ อาจจะยังไม่จบยังไปต่อได้ แต่ถ้าเข้าโซนนี้แล้วมันย่อเราโอเคไหม พร้อมที่จะ cut ออกมาไหมถ้าหากหัวมันไอการปรับที่เรามองว่าตรงนี้จะเป็น loop ปรับตื้นกินเวลาน้อยแล้วมันดันเป็นปรับลึกและกินเวลานานอะไรเงี้ยมันอาจจะผิดเพี้ยนไปในเชิงของ logic นะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็น structure พื้นฐานของเขานะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น x นะครับ แล้วเดี๋ยวตาม A of non ชุดที่สองดีกว่านะ ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ A B C ตอนนี้กำลังย่อ x ถ้า x ย่อตื้นมีเวลาน้อยตามไปต่อเลยครับ A ขาต่อไป A of non สองนะครับ ถ้าภาพภาพแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ภาพแบบที่เป็นภาพที่ใกล้ที่สุดนะครับ จริงๆแล้วผมมองว่าการสืบคลื่นเนี่ยมันดีอย่างนี้ครับมันหาทางหนีที่ไล่ให้เราได้นะครับ แต่เราจะเป็นที่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจมันให้ลึกซึ้งก่อนนะครับ ถ้าเรามาแบบไม่ได้เข้าใจมันจริงๆนะแบบแค่แบบไม่ไปมโนหรืออะไรอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบต้องต้องมีความรู้แล้วก็ประกอบกับประสบการณ์ด้วยนะครับ บางทีตำรามันก็ไม่ได้บอกเราว่า อ่า พอเราไปเจอของจริงอ่ะ มันเป็นไส้อย่างเงี้ยจริง ๆ บางทีนะครับ ตีเป็นไส้ error ได้นะ ไม่จำเป็นต้องนับไส้ก็ได้ในบางทีในบางกรณีและบางบริบท ก็คือไส้ error คือมันทิ้งมากๆครับ ทิ้งแรงๆแล้วสุดท้ายมาปิดอย่างเงี้ย บางทีการนับของ wave เขาจะตีนี่ให้เป็นไส้ error ทันทีนะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีบอกนะครับในตำราเราต้องเข้าใจนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังตามแบบเนาะพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพวกทำการตลาดดีเขาจะดังใช่ไหมล่ะแต่เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจตรงนี้จริงๆนะครับเขาก็ออกมาสอนให้อ่าเป็นการตลาดของเขาไปอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้ว่านะ แต่เอาจริงๆก็อยากจะให้แบบหาหนังสือหรือตำรามาอ่านกันดีๆจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วการนับ Elliott Wave เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับ เหมือนเพื่อนผมเนี่ยก็เถียงผมเหมือนกันนะเขาบอกโอ้ยมึงเทรดคริปโตมึงมานับแค่หนึ่งสองสามสี่ห้า A B C แค่นี้มึงก็ทำเงินได้อย่างนี้กูก็นับได้ มึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกอะไรเงี้ย ผมก็เลยโอโอเค แล้วแต่ครับ จริงๆผมไม่ได้บอกให้สอนนะก็ถามผมว่าเทรดด้วยเทคนิคอะไรทำไมถึงแบบไม่เห็นไปดูข่าวดูเข่าวเลยอะไรเงี้ย ผมก็บอกผมว่าเทรดด้วยใช้ Elliott Wave Elliott Wave เขาก็ทะเลาะกันแบบไม่เชิงทะเลาะเถียงกันในวงเล่าแหละประมาณ <laughs> โอ้มึงง่ายขนาดนั้นใครๆก็ทำได้อะไรประมาณนี้จริงๆมันไม่ได้ง่ายแต่เราไปพูดคนที่เขาไม่รู้เรื่องก็คือเขาไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับอันนี้ก็เลยเลยแบบไม่ไม่ไม่ทำให้ผมอยากจะไปพูดอะไรต่อมากมายนักเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับให้ตามดีกรีที่สองก็คือตาม A of non สองเพื่อที่จะตามว่า สาม เอ็กซ์ ยังไม่จบนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดีๆนะครับ อืม เสียดายเลย โอเค น่าจะประมาณนี้ไม่เป็นไร ตามเป็น A of non สอง ตรงนี้เป็น หนึ่ง สองกำลังตาม สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ อาจจะออกข้างแล้วนะ อาจจะเป็น direction ใน loop ของ สาม เอ็กซ์ นะ ตรงนี้ถ้าเป็นผมผมจะให้ตาม x ย่อตื้นกินเวลาน้อยและสามารถกลับมาเบรกหัวซ้ายมือตรงนี้ได้ก็คือแถว สิบเก้า ดอลก็ตาม A of non สอง รอบถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ไปหาความสมส่วนของ A กับขา C โดยการวัด Fibo relation โดยการใช้เป็น Fibo แบบนี้ฮะเขาเรียกว่าการวัดแบบเป็น internal นะครับ สามารถอนุโลมได้ตั้งแต่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะเป็นการเป็น direction ที่ดีควรจะเห็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้ ไปไกลได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะ แต่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับขา A นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอยู่ที่ขา C นะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าเห็นความสมส่วนของ non direction ครบ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เราเฝ้าระวังตัวไว้ก่อนเลยครับว่าอาจจะเจอการย่อนะครับ การปรับ correction ไม่ลึกก็ ก็ก็ดีไป แต่ถ้าลึกก็ต้องระวังว่าจุดหนีอ่าจุดปาของทิ้งจุดหนีจุดหนีตายของเราคืออยู่ไหนอะไรยังไง ตรงนี้ก็ต้องเอาไปฝึกฝนกันเองนะครับ ไปหาความเป็นจริงนะครับ อย่างตรงนี้ผมยกตัวอย่างเห็นไหมตรงนี้นะทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับเพราะถ้าเราจะนับเป็น A B C X A เราเห็นมันย่อตรงนี้เราจะมาตาม B แล้วเดี๋ยวเราจะกิน C ชุดที่สองใช่ไหมถ้าเราไปคาดหวังอย่างนั้นนะครับ เนี่ย แล้วมันไม่เจอเห็นไหมครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะจริงๆมันไม่ใช่มันเป็น direction แปลกๆนะตรงนี้อาจจะไม่ใช่นะ A B C X A B C อย่างเงี้ยเห็นไหมพอเราจะไปตาม C เอาขา C ยังไม่ขึ้นเลยทำไมลงซะแล้วอ่ะหลุด channeling แล้วเราออกไหมเนี่ยไม่ทำ new low แยก segment ที่ใหญ่กว่ามันไม่ใช่ loop cycle เดียวกันอีกต่อไปเงี้ยเรายอมแพ้ได้ไหมเนี่ยมันก็ลงเห็นไหมครับตรงนี้เราก็ต้องมีมุมมองทางนี้ที่ไล่ไว้เผื่อด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าใครที่ได้ขายไปส่วนตัวผมมองว่าถ้า บี ที ซี มันยังไม่ทุบอ่ะ หมูแน่ๆครับ หมูแน่ๆเลยแหละ A นะครับ B C จบแล้วเดี๋ยวตาม A of non A of non ชุดที่สองนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมี B แล้วก็ C ต่อนะ ถ้าไม่ขึ้นได้ย่อลงมาเลยก็ complete เลยครับ แล้วเดี๋ยวมุมมองอะไรค่อยไปว่ากันอีกทีอาจจะเกิด missing ข้างใน แค่นั้นเองง่ายมากนะครับ แต่อันไอโอกาสที่มันจะมาลงมากิน loss เราเนี่ยเราก็ต้องหามุมมองหาทางนี้ที่ไล่ส่วนตัวเองนะครับว่าจะออกประมาณไหน ถ้าถ้าให้ผมให้ trig ผมก็จะให้ประมาณ อย่าปรับลึกแล้วกัน ถ้าอย่าหลุด low เนี้ยตราบใดที่ยังย่อลงมาแล้วไม่หลุด low ตรงนี้ก็ยังมองว่าต่อให้ไม่ใช่ A of non สองก็ยังปรับในคลื่นสี่ได้ไหม เพราะว่าตรงนี้เป็นสอง หนึ่ง สองไปแล้วสี่แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นห้าต่อ เรายังมีมุมมองที่ให้เรา bet ขึ้นได้อีกสองคลื่นอ่ะ ย่อสี่ขึ้นห้าหรือนะครับย่อ x นะครับ แล้วก็หลังขึ้น A of non ชุดที่สองเห็นไหมมุมมองของขึ้นเราได้สองดีกรีแล้วเห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอืมง่ายๆ ถ้าหลุด low ทำ new low นะครับ โดยที่ไม่ทำ new high ทำ high low เงี้ยแล้วก็หลุดลงมาเงี้ยไม่จำเป็นต้องรอในภาพใหญ่นะ ค่อยๆหา zoom in เข้าไปดูนะครับ ลองไปสืบกันดู ผมไม่อยากไปลงละเอียดเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ OKB วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ โอเค ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยก็ยังไงก็ชอบกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ใจจิตใจจ่ออยู่กับ บี ที ซี เหมือนกันนะ ผมก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะลงสักทีวะ <laughs> อัพมาหลายคลิปแล้วนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ลงก็ยังรอต่อไปนะครับ เงินเย็นก็คือเงินเย็นครับ โอเคนะฮะสวัสดีครับ